สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาของความรู้ที่ช่องของ ดีเจต่ายนำมาฝากกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกๆ user ทุกๆผู้ติดตามเลยนะครับ สามร้อยแปดสิบ กว่า user แล้วนะครับ ยังไงแล้วก่อนชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อข้อมูลและคลิปต่างๆ จะได้ไปถึงโทรศัพท์ของท่าน อย่างรวดเร็วและก่อนใครนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกช่องทางเลย ที่ให้โอกาส ดีเจต่ายไปเผยแพร่ความรู้ต่างๆนะครับผม แล้วก็ติดตามช่องทางของผมได้หลายๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook กลุ่มต่างๆนะครับ รวมทั้ง ไลน์ กลุ่มต่างๆด้วย แล้วก็ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus Tap to Read ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆช่องทางที่เสียงของ ดีเจต่ายไปถึงท่านผู้ฟังก็ฝากติดตามช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที คนนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการแปลงเสียง อ่า ไม่ใช่สิ แปลงตัวหนังสือให้เป็นเสียงแบบฟรีๆ มาให้กับท่านผู้ฟังได้ใช้กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเคยนำเรื่องราวของ Bot Noise Voice มาฝากกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาเจอลูกเล่นใหม่ของ Windows สิบเอ็ด นะครับ Windows สิบเอ็ด นี้เขามีตัว อ่า แปลงตัวอักษรให้เป็นเสียงนะครับผมก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคุณสมบัติของ Windows สิบเอ็ด โดยตรงหรอกนะครับ เป็นของ Microsoft นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้น อ่า Microsoft เพิ่งไปซื้อเจ้า Clipchamp มานะครับ Clipchamp มา เจ้า Clipchamp นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ Clipchamp นี่ก็คือเอาไว้ตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็มี อ่า คุณสมบัติพิเศษมากมายเลย ไม่ว่าจะสร้างคำบรรยาย หรือสร้างข้อความเทคให้เป็นเสียงนะครับ วันนี้ผมจะพามาเรียนรู้วิธีการเข้าไปใช้ Clipjam กันนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Windows อื่นอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้เว็บไซต์ของ Clipjam ได้ที่ microsoft dot clipchamp dot com นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปะเอาไว้ใต้คลิปเนาะ ใครที่อยากจะลองเข้าไปเล่น ก็เข้าไปเล่นได้เลย ส่วนใครที่ลงเป็น Windows สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ Microsoft Clipchamp ก็มีมาอยู่ใน Windows สิบเอ็ด อยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปดาวน์โหลดที่ไหนเลยนะครับ <laughs> นะฮะ วิธีการเข้าใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราเปิดหน้า Microsoft Clipchamp ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าเปิดแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรม Microsoft Clipchamp มาแล้วเนี่ย มันจะให้เราลงทะเบียนหรือว่าสมัครใช้บริการ แล้วก็กรอก อ่า มันจะมีให้เลือกนะครับ เลือกเป็น Google ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น Microsoft Account ก็ได้ แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ แต่ผมเลือกเป็น Google นะครับ ก็ใช้กันอยู่ประจำแล้วเนาะ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพาเข้าไปสำรวจดูก่อนว่ามีอะไร บ้าง
Windows M Desktop Folder View List View Sound Pro สี่จุดศูนย์ ยี่
อ่ะผมขอใช้ เอ็น วี อาร์ โปรแกรมจอนะครับ ร่วมกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ร่วมกับ SoundForge ด้วยนะครับ <laughs> อ่ะเราไปหา Microsoft Clipchamp กันครับ
M Movie M Media M Microsoft Clipchamp Shortcut สามสี่สอง
ไหนล่ะ
off สามสี่หก
อ่าที่มันเป็น shortcut เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมไปดึงมาจากอ่า Shell Folder เอ่อ Shell App Shell Shell App Folder นั่นเองนะครับ ก็เลยมาอยู่หน้า Desktop นะลองเข้าไปครับ
Enter
รอแป๊บหนึ่งเครื่องผมมันช้า
Microsoft Clipchamp
<laughs> นะครับ ช้าแต่ชัวร์นะ อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเราเข้ามาหน้านี้แล้ว อันนี้ผมลงทะเบียนสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงจะไม่พูดถึงการสมัครเนาะ เพราะว่าการสมัครเนี่ยมันก็คงจะเหมือนๆคล้ายๆ กับการสมัครการใช้งานแอปพลิเคชันทั่วๆไป โดยให้เราเลือกว่าเราจะล็อกเอ่อ ล็อกอินด้วยอีเมล Google Facebook อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าทาง Microsoft ก็มี choice ให้เลือกอยู่ประมาณสอง choice อ้อสาม choice เนาะ เดี๋ยวผมดูเนาะมี Apple มี Microsoft Account แล้วก็มี Google Account นะครับ ผมเลือกเป็น Google Account นั่นเอง
Soundforge Microsoft Clip Microsoft
นะครับผม อ่ะ
ภายหน้าหลักเวอร์
Microsoft Clipchamp เนี่ย มันจะเป็น ถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ย มันจะเป็นเว็บไซต์นั่นแหละครับ ส่วน shortcut ทั้งหลายมา มันก็จะนำเข้า shortcut เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นเว็บไซต์
ภายหน้าหลักเวอร์
ดีๆนะครับ หน้าหลักนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ H เพื่อไปดูหัวข้อก่อนมีอะไรบ้างนะครับ
ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง Heading Level สาม
นี่เห็นไหม มันเป็นสมกับ เอ ไอ เหลือเกินนะครับ พอเราเข้ามาเขาพูดว่า <laughs> เขาพูดว่าอะไร
Title is Microsoft Clipchamp Main Region Level สอง Heading is ไทยดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง Heading Level สาม
อ่า มันก็บอกว่าดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้งนะครับ อ่าเราเรา heading ต่อครับ
สร้างแรงบันดาลใจด้วย template Heading Level ห้า
ตรงนี้นะครับ มันจะมี template ต่างๆ ให้เราเลือกใช้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอัปโหลดบน YouTube อัปโหลดบนโซเชียลมีเดียต่างๆ มันก็จะมี template ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปสรรหาเลยนะครับ อันนี้ก็น่าใช้อีกอันหนึ่งนะครับอ่ะ heading ต่อครับ
วิดีโอของคุณ Heading Level สอง
อ่าวิดีโอของคุณนะครับวิดีโอของคุณถ้าใครบันทึกไว้มันก็จะมีวิดีโอหลายไฟล์ที่ผมบันทึกไว้หลายไฟล์แล้วแหละ <laughs> นะครับอ่ะ heading ต่อครับ
วิดีโอไม่มีชื่อ Heading Level สี่
อ่ะอีกครับ
วิดีโอไม่มีชื่อ Heading Level สี่ Untitled Video Heading Level สี่ วิดีโอไม่มีชื่อ Untitled วิ Untitled Untitled Wrapping to Top
อ่ะมันมีหลายวิดีโอนะครับ ผมไม่ได้ตั้งชื่อวิดีโอไว้อ่ะทีนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมจะพาไปดูว่า
หน้าหลัก verti
เราจะมาสร้างข้อความตัวหนังสือให้เป็นเสียงโดยใช้ Microsoft Clipchamp เนี่ยทำอย่างไรนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ เรา Control Home ขึ้นไปนะครับ
ภายหน้าหลัก vertical bar
ให้อยู่ที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วเราก็กดตัว B มา
เพิ่มโฟลเดอร์ button อัปเกรดบัญชี button
มาอยู่ตรงที่อัปเกรดบัญชีนะครับ ตรงนี้อัปเกรดบัญชีตรงนี้มันจะมีแบบลงทะเบียนธรรมดากับลงทะเบียนแบบเสียเงินรายปีรายเดือนนะครับ ซึ่งจะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ไม่รู้แหละมันมีอะไรบ้าง ผมยังไม่มีตังค์สมัครเนาะมันเยอะจัด <laughs> ก็คิดเป็นรายเดือนเนาะมันไม่ได้ขายขาด ถ้าขายขาดผมจะซื้ออยู่ แต่ถ้ามันขายเป็นรายปีรายเดือนนี่ผมก็คงไม่เอา ผมคงใช้แบบฟรีๆที่เขามีมาให้ดีกว่านะครับอ่ะเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลูกศรลงมา
แสดงการแจ้งเตือนมีหนึ่งการแจ้งเตือนที่ยังไม่ได้อ่าน button
อ่ะมีหนึ่งการแจ้งเตือนอ่ะลูกศรลงมาครับ
แสดงโปรไฟล์ผู้ใช้ button เมนู
เลื่อนลงมาครับ
Main region ภายหน้าหลัก Heading Level สามดีใจที่ได้พบสร้างวิดีโอใหม่เริ่มตั้งแต่ต้นสร้างวิดีโอด้วยเอ
อ่า
ไอ Heading Level ห้าสร้างแรงบันดาลลิงก์
ลงมาเลยครับ
template แสดงเทแสดงเทมแสดงเทแสดง
อ่ามีมีหลาย template ให้เราเห็นเลย
แสดง template เทแสดงเทแสดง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  template โฆษณาบน Facebook ทั้งหมดแท็บ
นี่เห็นไหมครับ
แสดง template ชื่อบนโลกโซเชียลทั้งหมดแท็บแสดง template template งานแต่งงานทั้งหมดแท็บแสดง template งานเฉลิมฉลองแสดง template การท่องเที่ยวแสดง template layout แสดง template โฆษณาการขายแสดง template การตลาดแสดง template template มีวิดีโอแสดง template แสดง
อ่ะเยอะไปหมดเลยนะครับ
แสดงเท
เราจะข้ามไปนะครับ
ถัดไปบัตแสดงเทมถัดหกเจ็ดโปรเจกต์สำหรับการค้นหา Heading Level สองวิดีโอของคุณไทยค้นหาวิดีโอ E S เรียงตามบัตสร้างวิดีโอ button วิดีโอไม่มีวิดีโอ Heading Level สี่วิดีโอไม่มีแก้ไขครั้งล่าสุดคลิกเพื่อวิดีโอไม่มีวิดีโอ Heading Level สี่วิดีโอไม่มีแก้คลิกเพื่อ Untitled วิ Untitled Heading Level สี่ Untitled แก้ไขครั้งล่าวิดีโอไม่มีวิดีโอไม่ Heading Level สี่วิดีโอไม่แก้ไขครั้งล่าสุดภายหน้าหลัก vertical
อ่าเรามาดูกันครับอย่าไปสนใจ มัน ให้เรานะครับใช้
เพิ่มโฟลเดอร์อัปเกรดบัญชี button สร้างวิดีโอ button
มาตรงนะครับ พอเรา Control Home ขึ้นไปแล้วเนี่ย
หน้าหลักเวอร์
ให้เรามาที่
เพิ่มโฟลเดอร์อัปเกรดบัญชีบัตสร้างวิดีโอ button
สร้างวิดีโอ button ก็คือกดตัว B มานะครับ เรา space bar ไปเลย
Space ไทยสร้างวิดีโอ button to activate present จุดภายหน้าหลัก
นะครับผม
vertical bar clipchamp document
อ่า หลังจากนั้นปุ๊บ ให้เราลอง Control Home อีกทีนึงครับ
หน้าหลัก vertical bar clip
แล้วก็ใช้ B ตัว B เลื่อนลงมา
เมนูหลัก button การสำรองข้อมูล อัปเกรดบัญชีบัตนำเข้าสู่ button นำเข้าสู่ button เมนู collapse
เราไม่ต้องอันนี้ครับ
ซ่อนบานหน้าต่าง ตัวเลือกอัตราส่วนกว้างเก้า colon หนึ่ง colon สี่ colon ห้า สอง colon ยี่สิบเอ็ดการช่วยเหลือบัตรแสดงบานหน้า Wrapping to top เมนูหลัก button
อ่า ตรงนี้นะครับเราจะใช้
หน้าหลัก
B ไล่มาไม่ได้แล้ว อันนี้ผมลองให้ดูเฉยๆที่ได้ไม่สับสนนะครับพอเราเจอสร้างวิดีโอปุ๊บแล้วนะครับ
ไทยหน้าหลัก vertical bar clipchamp
ให้เรา B ตัวกด B มาถึงตรงนี้
เมนูหลัก button การสำรองข้อมูลเนื้อหาอัปเกรดบัญชี button
อ่า มาเจอตรงอัปเกรดบัญชีแล้วนะครับ ให้เราใช้ลูกศรเลื่อนลงมาครับ
ส่งออก button unavailable collapsed
มาเจอคำว่าส่งออกนะครับ ยังครับ เลื่อนลงมาครับ
ไทยสื่อของคุณ tab selected
สื่อของคุณนี้ก็ยังครับ
บันทึกและสร้างแท็บ
มาที่บันทึกและสร้างนะครับผม
ไทยบันทึกและสร้างแท็บ
อ่า ให้เรากด Space Bar ไปครับ
Space ซ่อนบานหน้าต่าง button to activate press enter จุด
หลังจากนั้นปุ๊บ ให้เราเลื่อนลูกศรลงมาอีกทีหนึ่งครับ
Heading level สองบันทึก group start บันทึกไทยหน้าจอและกล้อง button
อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีให้เราเลือกบันทึกแบบหน้าจอและกล้อง เราก็ยังไม่สนใจครับ
กล้อง button
กล้องเฉยๆนะครับ
หน้าจอ button
หน้าจอเฉยๆนะครับ อ่า เลื่อนลงมาอีกครับ
เสียง button
เสียงเราก็ยังครับ
group N บันทึก
เราก็ยังอีกแหละครับ
Heading level สองไทยสร้าง
อ่า ลูกศรลงมาอีกครับ
group start สร้างไทยการแปลงข้อความเป็นเสียงพูด button
นี่แหละครับผม ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ไทยการแปลงข้อความเป็นเสียงพูด button
การแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ Space Bar หรือ Enter ครับ
Space ซ่อนบานหน้าต่าง button to activate press enter จุดไทยซ่อนบานหน้าต่าง button to activate press enter จุด
หลังจากนั้นปุ๊บ ให้เรากดตัว E ครับ
ไทยข้อความ edit ไทยแฮก key holder พิมพ์สิ่ง space ไทยข้อ
พอเรากดตัว E <coughs> แล้วนะครับ ให้เราเอาข้อความที่เรามีอยู่เนี่ยเพจลงไปเลย ปึ้ง
Pasted from clipboard ระยะเวลาสูงสุดคือ สิบ นาที
มันจะทำได้สูงสุด สิบ นาทีนะครับ ข้อความนั้นจะได้ สิบ นาทีนั่นเองนะครับอ่ะหลังจากที่เรา Copy ข้อความมาวางเรียบร้อยแล้ว เรารอสักอ่ายัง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 ให้เรา กด
Escape Virtual พี ซี Cursor
Escape ออกไปครับ
ระยะเวลาสูงพิมพ์สิ่งตัวอย่างบัตบันทึก button
หลังจากนั้นปุ๊บ
ตัวอย่าง button
ให้เราฟังว่ามันจะมีพอเราวางข้อความไปแล้วเนี่ย เรากดให้มันเป็น form mode off แล้วนะครับผม ให้เราเลื่อนลงมาครับ
พิมพ์สิ่งที่คุณต้องการตัวอย่าง button
มันจะมีตัวอย่าง button นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดตัวอย่างให้ฟังก่อนเนาะ
Space unavailable ไทยตัวอย่าง button unavailable
อ่ารอ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพบกับรายการเพลงดีฟรีสไตล์ดำเนินรายการโดยดีเจต่าย ผู้ชายสายไอที ขอเพลงที่อยากฟังได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หรือเก็บเบอร์นี้เอาไว้แล้วเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อจะได้พูดคุยขอเพลงอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
อ่ อันนี้ผมเขียนผิดเยอะ <laughs> ไม่ได้แก้ก็จะแกล้งท่านผู้ฟังนั่นแหละ เนาะว่ามันผิดนะครับ ซึ่งมันอ่านดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังอีกทีนึง
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพบกับรายการเพลงดีฟรีสไตล์ดำเนินรายการโดยดีเจต่าย
Space
ผู้ชายสายไอทีขอเพลงที่อยากฟังได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หรือเก็บเบอร์นี้เอาไว้แล้วเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อจะได้พูดคุยขอเพลงอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
นั่นแหละนะครับอ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปบันทึกเราฟังตัวอย่างเรียบร้อยแล้วเราไม่พอใจแล้วก็สามารถปรับความเร็วปรับช่องว่างได้โดยใช้เครื่องหมายคอมมาเป็นตัวกั้นนะครับว่าจะให้มันพูดห่างประโยคนั้นแค่ไหนนะครับ แล้วมันก็จะมีเสียงให้เราเลือกด้วยอ่ะหลังจากที่เราฟังตัวอย่างแล้วเรายังไม่บันทึกครับ
บันทึก button
เรายังไม่กดบันทึกเนาะให้เราเลือกไปก่อน
แท็บ panel N ไทสั้นบานหน้าตาแถบนำทางด้านไทยคำบรรยายแท็บการแปลงข้อความเป็นเสียงพูดแท็บ selected แถบนำทางด้าน main region N ไทยกำลังติดตามหนึ่งไทยกำลังไทยกำลังติดตามหนึ่งจุด Wrapping to top การสำรองข้อมูลไทยสื่อของคุณไทยบันทึกและสร้างแท็บ ไทย library เนื้อหาแท็บไทย template แท็บไทยข้อความแท็บไทยการเปลี่ยนแท็บไทยชุดแบรนด์แท็บตัวเลือกอัตราส่วนไทยภาษา combo box collapsed ไทยไทยวงเล็บเปิดไทยวงเล็บปิด
อ่า หลังจากที่
หน้าหลักเวอร์
เรากดฟังแล้วนะครับเรายัง ถูกใจแล้วอ่ะสมมุติว่าเราถูกใจแล้ว นะครับให้เรา Control Home
ไทยหน้า
ขึ้นไปแล้วเราก็กดตัว C ลงมาครับ
การสำรองข้อมูลเนื้อหา button เมนู collapsed
อ่ะกด C ลงมาอีกทีนึงครับ
ไทยสื่อของคุณแท็บ ไทยบันทึกและสร้างแท็บ
ยังครับ
ไทย library เนื้อหาแท็บ ไทย template แท็บ
อ่ากด C ลงมาเรื่อยๆ
ไทยข้อความแท็บไทยการเปลี่ยนแท็บไทยชุดแบรนด์แท็บตัวเลือกอัตราส่วนกว้างยาวเลือกสี่ หกโคลอนเก้าและไทยภาษา combo box collapsed ไทยไทยวงเล็บเปิดไทยวงเล็บปิด
อ่า ถ้าเราต้องการให้ข้อความของเราเป็นภาษาอะไรนะครับให้เรากดมาหาคำนี้ครับ
ไทยภาษา combo box collapsed ไทยไทยวงเล็บเปิด
โดยกด C มาเรื่อยๆนะครับกด C มาเรื่อยๆให้เจอประโยคนี้
ไทยภาษา combo box collapsed ไทยไทยวงเล็บเปิดไทยวงเล็บปิด title
อ่ะ ผมเจอไทยแล้วนะครับเลื่อนลงมาครับตอนนี้ใช้ลูกศรเลื่อนแล้วครับ หลังจากที่กดตัว C มาเจอคำว่าภาษาให้เรากดลูกศรเลื่อนลงมาครับ
เสียง
อ่าได้ยินคำว่าเสียงนะครับผมเลื่อนลงมาอีกครับ
Combo box collapsed เพรมวาดีวงเล็บเปิดเปรม
อ่ามันจะเป็น combo box ให้เรากด space bar ครับ
Space ไทยเพรมวาดีวงเล็บเปิด
มันเสียงหลักจะอยู่ที่เปรมวดีนะครับผมทีนี้เราเลื่อนเสียงได้นะครับ
นิวัตวงเล็บเปิดนิวัตวงเล็บปิดสี่หก
นิวัดนะครับอ่าเสียงนิวัด
off สี่เจ็ด
เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงนิวัดเนาะว่าเป็นยังไงอ่า
Escape เวอร์รูเอ็นหลายภาษาไทยหลายภารุสตาร์ทหลายภา
อ่า
ไทยหน้าหลัก vertical bar เมนูหลักการสำรองอัปเกรดบันส่งออก button โคแถบนำทางไทยสื่อของคุณบันทึกและสร้างแท็บ select library เพมข้อความการเปลี่ยนแท็บชุดแบรนด์แท็บแท็บ
เดี๋ยวจะให้ฟัง
panel heading group start ไทยหน้าจอและกล้องบัตหน้าเสียงบัตกรุ๊ป N heading group start ไทยการแปลงข้อความกรุ๊ป N สร้างแท็บ panel N ไทยสั้นบานหน้าตาขยายแผนแสดงคำรอไปที่จุดค้นหากลับบัตเล่น
อ่า
button ค้นหาไปข้างเล่น button
อ่าลองเล่นดู
Space ไทยหน้าหลัก vertical bar Clipchamp document
อ่ะยังไม่มาเนาะ
เมนูหลัก button การสำรองข้อมูลอัปเกรดบัญชีส่งออก
<laughs>
button หน้าจอและกล้อง button กล้อง button หน้าจอ button เสียง button การแปลงข้อความเป็นเสียงพูดซ่อนบานหน้าต่างแสดงคำอธิบายรอไปที่จุดค้นหากลับบัตเล่น button ค้นหาไปรอไปที่เข้าสู่โหมดเต็มหน้าตัวเลือกอัตราส่วนเก้า colon หนึ่ง colon สี่ colon สอง colon ยี่สิบเอ็ดการช่วยเหลือ
อ่ะลองกดดูก่อน
button เลิกทำ button ลบ button ทำซ้ำ button ซูมออก button ซูมเข้าซูมให้พอซ่อนแถวแท็บปุ่มตัดไปข้างปุ่มตัดถอยหลังซ่อนไทม์ไลน์ฟังเสียงนี้ button
อ่านี่กด B มาจนกว่าจะเจอฟังเสียงนี้ครับ
Space unavailable ไทยการโหลดเสียง but
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
อันนี้คือเสียงเปรมวดีนะครับอ่ะเราจะไปหาเสียงนิวัฒน์ครับ
ไทยคำบรรยายแท็บไทยการแปลงข้อ Wrapping to top การสำรองข้อไทยสื่อของไทยบันทึกและไทย library ไทย template ไทยข้อไทยการเปลี่ยนแท็บไทยชุดแบรนด์ตัวเลือกอัตราส่วนไทยเสียง combo box collapsed ไทยเฮมวาดีวง
อ่าเปรมวดีนะครับ
space เฮมวาดีวงเล็บ
พอเรากดให้มันดังแป๊กที่เฟรมวดีแล้วให้เรา
นิแวตวงเล็บเปิดนิวัตวงเล็บปิดสิบหก
เอาเสียงนิวัฒน์ปุ๊บเราก็ enter
enter ไทยเสียง combo box ไทยนิแวตวงเล็บ
นะครับมันจะมาอยู่ที่นิวัฒน์แล้วนะครับอ่ะ
นิเฮมวาดีวงนิแวตวงเล็บเปิดนิวัต escape ฟังเสียงนี้รูเอ็นไทยวงเล็บเปิดไทยวงเล็บปิดไทยนิแวตวงเล็บเปิดรูเอ็นไทยฟังเสียงนี้ button
อ่า ฟังเสียงนี้นะครับ
space unavailable ฟังเสียงนี้
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
อ่ะอีกทีนึง
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
space
อ่ะมันมีอีกเสียงหนึ่งด้วยนะครับ
combo box collapsed นิแวตวงเล็บ
พอมีนิวัฒน์แล้วนะครับเรามันจะมี
space อาชาระวงเล็บเปิดอัชชะ enter ไทยเสีย
อัชราอีกนะครับอ่าลองฟังอัชราดู
อาชาระวงเล็บเปิดอัชราวงเล็บนิแวตวงเล็บเปิดนิวัตวงอาชาระวงเล็บเปิด escape ฟังเสียงนี้ button
อ่ะ ฟังดูนะครับอัชรา
space ฟังเสียงนี้
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
มันไม่เหมือนเสียงผู้หญิงเนาะเสียงนี้มันเป็นอัชรา
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
อ่ะหลังจากนั้น
หน้าหลัก vertical
นะครับผม
ไทยชื่อวิดีโอ edit ไทยวิ
ให้เรามา
main region H ชื่อ
หา
ไทยชื่อ escape Word การสำรองข้ออัปเกรดบัญชีส่งออกบัตแถบนำทางไทยสื่อของบันทึกและสร้างแท็บ
อ่า
selected library เนื้อเทมข้อการเปลี่ยนชุดแถบนำแท็บ
เดี๋ยวนะ
panel heading รูปสตาร์ทไทยหน้าจอและกล้องกล้องหน้าจอเสียง button รูเอ็นบัน heading เลรูเอ็นบันทึก
อ่ะนะครับหลังจากที่เราฟังเรียบร้อยแล้วเนาะเราฟังว่ามันถูกใจหรือไม่ถูกใจแล้ว
ไทยหน้าหลัก
ให้เรากดตัว B มาหาคำว่า
เมนูหลัก button การสำรองข้อมูลอัปเกรดบัญชี
อัปเกรดบัญชีก่อนนะครับหลังจากนั้นปุ๊บให้เราใช้ลูกศรเลื่อนลงมาครับ
ส่งออก button collapsed
มาเจอคำว่าส่งออก
แถบนำทางด้านข้าง navigation ไทยสื่อของคุณแท็บ
แถบพันทาง สื่อของคุณ
บันทึกและสร้างแท็บ selected
บันทึกและสร้างอันนี้เราสร้างไปแล้วเนาะแต่เรายังไม่ได้บันทึก
library เนื้อหาแท็บ template แท็บ
เราก็เลื่อนลงมาหาเรื่อยๆครับมาหาคำว่าบันทึกครับ
ข้อความแท็บการเปลี่ยนแท็บชุดแบรนด์แท็บแถบนำทางด้านแท็บ panel heading level สองไทยบันทึก Group Start บันทึก ภายหน้าจอและกล้องบัตกล้องบัตหน้าจอบัตเสียงบัต Group N บันทึก Heading Level สองไทยสร้าง Group Start สร้างไทยการแปลงข้อความเป็นเสียง Group N สร้างแท็บ Panel N ไทยซ่อนบานหน้าตาขยายแผนแสดงคำรอไปที่จุดเริ่มค้นหากลับเป็น button ค้นหาไปรอไปเข้า
อ่ะ
ขยายแผนแถบดับซ่อนบานหน้าแท็บ Panel N Group N สร้างไทยการแปลงข้อความเป็นเสียงพูด Space ไทยการแปลงข้อความเป็นเสียงพูด button หน้าหลัก Word ไทยชื่อวิดีโอ Edit ไทยการป้อนข้อมูลเวลาของโปรแกรมไทยข้อความ Edit ไทยแท็ก key holder พิมพ์สิ่งที่คุณต้องการ Space ข้อความไทยข้อความ Edit ไทย Pasted from clipboard ระยะเวลาสูงสุด Escape ระยะเวลาพิมพ์สิ่งที่ตัวอย่าง button
อ่ะหลังจากที่เรากดมาหาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดมาหาที่สร้างอีกทีหนึ่งนะครับ
พิมพ์สิ่งที่คุณต้องการพูด ระยะเวลาไทยข้อความ Edit ไทย
อ่ะ
แรง Escape ระยะเวลา
พอเราเจอปุ๊บ ให้เราใช้ลูกศรล่างลงมาครับ
พิมพ์สิ่งที่ตัวอย่าง button บันทึก button
แล้วเราก็กดบันทึกครับ
Space Unavailable ไทยบันทึก button Unavailable
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ระยะเวลาคือยี่สิบจุดสองแปด วินาทีจุด
อ่า เสร็จแล้วนะครับ
แท็บ Panel ไทยซ่อนบานหน้าแถบนำพาไทยคำบรรยายการแปลงข้อแถบนำพา main region ไทยไม่ได้เลือกจุดไทยไม่ได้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  Wrapping to top เมนูหลักการสำรองอัปเกรดบันส่งออก button แถบนำพาไทยสื่อของบันทึกและ library template ข้อการเปลี่ยนแถบชุดแบรนด์แถบนำแท็บ Panel Heading Level สองไทยบันทึก Group Start ไทยหน้าจอและ Group N บัน Heading Level Group Start ไทยการแปลงข้อความ Group N แท็บพาไทยซ่อนบานหน้าขยายแผนแสดงค่ะกรอไปค้นหากลับเล่น button
อ่า ให้เรามาเลื่อนลูกศรมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคำว่าเล่นนะครับ แล้วเราก็ space bar ครับ
Space หน้าหลัก Vertical
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพบกับรายการเพลงดีฟรีสไตล์ดำเนินรายการโดยดีเจต่าย ผู้ชายสายไอที ขอเพลงที่อยากฟังได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หรือเก็บเบอร์นี้เอาไว้แล้วเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อจะได้พูดคุยขอเพลงอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
นี่เห็นไหมล่ะครับ เราได้แล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเอามันออกมาใช้ได้อย่างไรนะครับ ให้เรา Control Home ไปครับ
หน้าหลัก Vertical
แล้วให้เราใช้ลูกศรตัว B นะครับ
เมนูหลัก button collapsed
กดมาเรื่อยๆครับ
การสำรองข้อมูลเนื้อหา button เมนู collapsed อัปเกรดบัญชี button ส่งออก button collapsed
นี่แหละครับ เรามาหาคำว่าส่งออก Button Collapse นะครับ ให้เรา Space Bar ครับ
Space Expanded Group
ทีนี้ให้เราเลื่อนลูกศรล่างลงมาครับ
Heading Level สามคุณภาพวิดีโอ
อ่า
วิดีโอของคุณจะส่งออกเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่
มันจะบอกเลยนะครับว่าเสียงที่เราบันทึกไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ แล้วนะครับผมจะกลายเป็น เอ็ม พี สี่ เราก็สามารถนำเสียงนี้ไปวางในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ หรือว่าจะใช้เจ้า Clipchamp เนี่ยทำวิดีโอต่อได้เลยนะครับ อ่านเรื่องลงมาครับ
List of ห้า items ไทย สี่ร้อยแปดสิบ พี สำหรับฉบับร่าง button
ฉบับล่างนะครับ มันจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ เลื่อนลงมาครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไฟล์ที่มีขนาดเล็กกว่าจะส่งออกได้เร็วกว่า button
อ่า เลื่อนลงมาครับ
หนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี คุณภาพสูง button สี่ เค วิดีโอของคุณไม่มีสื่อ สี่ เค Premium button
อ่า
จี ไอ เอฟ สำหรับวิดีโอไม่เกิน สิบห้า วินาที button Unavailable List N
อ่า มีอีกเยอะแยะเลย ทีนี้ถ้าเราเสียเงินให้มันเนี่ยมันก็จะได้อีกเยอะนะครับ แต่เราไม่ต้องเสียหรอกเนาะ เพราะว่าเราชอบใช้ของฟรี
ไทยจิฟสี่
เราก็
เคหนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี คุณภาพสูง button
เราเลื่อนมาที่แล้วแต่ความพอใจเลยว่าเราจะเอาไหนอ่ะผมเอาแค่
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วกัน อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือว่าจะเอา หนึ่งพันแปดสิบพีเอช
หนึ่งพันแปดสิบพีเอช ดี คุณ
เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ พอเราเจอตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรากด Enter นะครับ อ่ะ ทีนี้มันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่ <laughs> นะครับ ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับผม
Escape
อ่ะ ไฟล์มันค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับ
ไทยเลือกโฟลเดอร์ button เมนู Press space to activate ไทยส่ง button to activate press N ไทยบันทึกลง Google Drive button collapse
อ่า พอหลังจากที่มันคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยครับผมให้เรากด
หน้าหลักเวอร์พิ
Ctrl Home ไปแล้วเราก็แท็บดูครับ
ไทยแก้ไขต่อไป button ไทยหน้าหลัก button ไทยอัปเกรดบัญชี Edit วิดีโอไม่มีไทยบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ button to activate press
อ่า เราแท็บมาจนกว่าจะเจอคำว่า
ไทยบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ button
แล้วเราก็กดเลยครับ
Space
ปึ๊บ มันก็บันทึกให้เราแล้วนะ ครับ
Save as dialog File name colon edit combo วิดีโอไม่มีชื่อ สร้างด้วย
อ่า เราก็ใส่ชื่อให้มันเลยนะครับผม
Setting keyboard layout to Thai
อ่า ผมใส่คำว่า
มามี่
ดีเจต่าย
ดอเด็ก E A จอจาตอยอยักษ์
เซฟปุ๊บ
File name colon edit combo D J Toolbar heat folder Save button to Toolbar heat File name colon edit Save as type colon combo box Format player วงเล็บเปิด เอ็ม พี สี่ วงเล็บ
อ่า format player เอ็ม พี สี่ ครับ
Format player วงเล็บเปิด เอ็ม พี สี่ วงเล็บปิด All files วงเล็บเปิด Format
มีแค่ all file กับ
All files
format player เอ็มพีสี่
Format player วงเล็บเปิดเอ็มพี สี่วงเล็บปิดวงเล็บเปิด
ฉะนั้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปแท็บไปหาคำว่า save เลยครับ
Toolbar Save button
อ่า save แล้ว
Space ดี เจ ตาย
รอแป๊บหนึ่ง
Microsoft Clipchamp ไทยบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ Button to activate press enter จุด
เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs>
ไทยบันทึกลง OneDrive button ไทยตัดการเชื่อมต่อ button
มันจะมีให้เราเลือกนะครับ บันทึกลง OneDrive บันทึกลง Google Drive แล้วก็บันทึกลงเครื่องนะครับ
Selected วิดีโอไม่มีชื่อ
อ่า
ไทยเลือกโฟลเดอร์ button เมนู
หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ Ctrl เอฟ สี่ ออกไปเลยนะครับ อ๋อ Alternate เอฟ สี่ เนาะ ออก ไปเลย
O F C D Script Hack by J P P U
อ่ะ
Windows
เราจะเข้ามาดูที่ดาวน์โหลดนะ ครับ
D Download Short Enter
มาดูซิ มีไหม
File Explorer Item
อ่ะ
Today Expanded Date Modify Today Expanded Today Expanded วิดีโอไม่มีชื่อ
แป๊บหนึ่ง
สร้างด้วย Clipchamp ดอท เอ็ม พี สี่ หนึ่ง
นี่ได้มาแล้ว
Today Expanded วิดีโอไม่มี Yesterday Expanded Yesterday Today Expanded วิดีโอไม่มี
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
Today Expanded
<laughs> อ่ะ
วิดีโอไม่มีชื่อ สร้างด้วย Clipchamp ดอท เอ็ม พี สี่ หนึ่ง Enter
แล้วเปิดให้ดูเปิดให้ดูหน่อย
Move with N T V
เปิดให้ดูนิดนึงนะครับ อ่ะ
โพพับวิดีโอไม่มีชื่อ สร้างด้วย Clipchamp Pause button to Active
ช่วง เวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพบกับรายการเพลงดีฟรีสไตล์ดำเนินรายการโดยดีเจต่าย ผู้ชายสายไอที ขอเพลงที่อยากฟังได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หรือเก็บเบอร์นี้เอาไว้แล้วเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อจะได้พูดคุยขอเพลงอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
นี่แหละนะครับ เป็นอะ
Edit and view
เป็นอันว่าเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการสร้างนะครับ มันอาจจะซับซ้อนหน่อย ผมอาจจะอธิบายแบบงงๆหน่อยนะครับ ใครที่ฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจก็ลองย้อนกลับไปฟังดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แหม เสียดายจริงๆ อธิบายพลาดไปนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรเนาะ ท่านผู้ฟังมีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็คงจะฟังเข้าใจนะครับ ก็นะ <laughs> ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ พูดยังไงเขียนยังไงก็แบบนั้นเลยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ